ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງບ່າວນ້ອຍຄືເກົ່າເນາະ. ບັນຍາກາດມື້ໃໝ່ມື້ນີ້ ເຮົາກໍຍັງຢູ່ປາກເຊຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອຄືນນີ້ກໍພາກັນໄປທ່ຽວງານລອຍກະທົງເນາະ. ໄປ ພໍໄປແລ້ວ ຢູ່ຄົນລະທິດຄົນລະທາງ ເດີນທາງປອດໄພ ໄປຄົນລະທິດຄົນລະທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວນ້ອຍໄປສາມຄົນກັບອ້າຍຄຳແສງ ເອື້ອຍລັດເນາະ ໄປລອຍ ແຍກກັນໄປເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ຄືນນີ້
ພໍ່ແມ່ລູກ
<laughs> ຊ້ຳພໍ່ແມ່ລູກ
ພໍ່ແມ່ລູກ.
ພໍດີເຮົາກໍລອຍກະທົງເນາະ ກະຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ລອຍຜູ້ດຽວຄືເກົ່າເນາະ. ແຕ່ FC ກໍຄອມເມັນຢູ່ວ່າ ບ່າວນ້ອຍໄມ່ໄດ້ລອຍຄົນດຽວ ບ່າວນ້ອຍລອຍກັບ FC ໄງ ເພິ່ນວ່າ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ຂອບຄຸນ
ເດັກນ້ອຍມາຖາມ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດັກນ້ອຍມາຖາມວ່າອ້າຍຄືເສົ້າແທ້ເນາະ ໄປເພາະແຕ່ຄົນມີຄູ່ຕິພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກະຊິໄປຫຼິ້ນບຸນເນາະທຸກຄົນ ໄປກິນເຂົ້າປຸ້ນ ກິນເຂົ້າປຸ້ນເຮືອນຜູ້ສາວເລີຍມື້ນີ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ໄປເຮືອນນ້ອງສາວຕີບເນາະທຸກຄົນ.
ນ້ອງຫຼືຫຼານ?
ນ້ອງຕິ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ. ມື້ນີ້ມີເອື້ອຍລັດ ແລ້ວກະສາວນ້ອຍໄປນຳເນາະທຸກຄົນ.
ເຮົາຊິໄປກິນເຂົ້າປຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າໄປບຸນບ້ານກໍໄດ້.
ແມ່ນ ໄປຫຼິ້ນບຸນບ້ານ.
ມື້ນີ້ເປັນມື້ສຸດທ້າຍເນາະຂອງບຸນຊ່ວງເຮືອ.
ແມ່ນ.
ປາກເຊເຂົາເຈົ້າຈັດສອງມື້ຈ້າ. ຫຼືວ່າມື້ຄືນນີ້ລອຍກະທົງ ມື້ນີ້ເຂົາຊ່ວງແບບວ່າຊິງຊະນະເລີດ ມື້ນີ້ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປເບິ່ງເຂົາແຂ່ງຊ້ຳ.
ບໍ່ເຫັນເຮືອຈັກລຳເລີຍນະ.
ຕື່ນສວຍເນາະ.
ພໍດີຊິໄປກັບນ້ອງອັນເນາະ ແລ້ວກະເອື້ອຍລັດ ແລ້ວກະສາວນ້ອຍທຸກຄົນ ໄປພໍ້ສາວຕີບກັບນ້ອງປາຢູ່ພຸ້ນເນາະ ເພິ່ນໄປເຮັດເຂົ້າປຸ້ນຊ່ອຍ ໄປນອນຢູ່ເຮືອນນັ້ນນ້ອງພອນພຸ້ນແຫຼະ. ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິໄປຫຼິ້ນຢູ່ພຸ້ນເນາະ ມາເບິ່ງບັນຍາກາດເນາະທຸກຄົນ ບັນຍາກາດຢູ່ພຸ້ນຊິເປັນຈັ່ງໃດ ດຽວຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ຢ່າຟ້າວເບື່ອ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກະຍັງຢູ່ປາກເຊຢູ່ ໜ້າຈະກັບບ້ານມື້ອື່ນພີ່ນ້ອງ ວັນທີ 9 ພຸ້ນແຫຼະ. ມື້ນີ້ສາວອາລິຕາກໍກັບສະຫວັນນະເຂດນະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້. ໄປ ດຽວໄປເຈີກັນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ເຮືອນສາວພອນເນາະ ສາວຕີບເຈົ້າ. <laughs> ບາຍບາຍ ໄປທຸກຄົນ ໄປເຈີກັນຢູ່ພຸ້ນ. ໄປພີ່ນ້ອງ <coughs> ເຮົາໄປກັບນ້ອງອັນເນາະ ໄປຫຼິ້ນນຳທີມງານສາວຕີບ ເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ บรรยากาศปากเซโอ้ยเมื่อคืนนี่คึกคืนแฮงพี่น้อง คนแน่นอีหลี คนมาหลายคักเนาะ เต็มเลยทุกคนเลย สุดทางเลย แต่ว่าปีนี้รถ บ่ติดสงสัยเขาเจ้าจัดระเบียบดีคักเนาะ
เขาบ่ให้รถใหญ่เขาเนาะ
เออ บ่แออัดคือช่วงปีแรกของโควิด
เขามีทางเฉพาะ เขาให้เที่ยว
มันกว้างแน่เนาะ มันสุดแคมป์คลองเลย ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปบ้าน สาวพรเนาะทุกคน บ้านเพิ่นอยู่หลักสอง หลักสองปากเซ คลิปนี้ก็สิถ่ายบรรยากาศในเมืองให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องทันได้เมือบ้านดอก หลักสองปากเซ ไปหากินข้าวปุ้น ตอนนี้เรา
เดี๋ยว
เข้ามาทางนี้แหละไปซื้อบัดนี้ บ่จื่อปานใด้เว้ย
โอ แม่นแหละเราต้องเข้าทางนั้น
เออเราต้องเข้าทางนั้น เราเข้าทางนี้
เอาทายไปก่อน
มันอยู่ ขวามือมั้ง เพื่อนมัน อยู่ทางนี้บ่จ๊ะ นี่บ่จ๊ะ <laughs> เดี๋ยวสิโทรหามันก่อน
โทรหามันก่อน
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ มาเฮือน สาวพรเนาะทุกคน นี่สาวตีบก็กำลังเสิร์ฟ
มื้อนี้บ่ได้เต้นเนาะมาเต้นมื้อนี้
สาวตีบน้องปลานี่
เพิ่นมาเฮ็ดกินซอยเขาแต่บ้านนี่เพิ่นบอก
เสิร์ฟกระปุ่น มาแต่คืนนี่พุ่นตะว่า
บ้านนี่บ่
<laughs> ยังบ่ทันได้นอนในสองคนนี่
หน้าคือกันเนาะ
<laughs> นอน3 โมงตื่นมาเฮ็ดกินเอ้ย ทุกคนเลยนี่ มื้อนี้ งานตูดบ่มื้อนี้
งานตูด
เอองานตูดงานตูดทุกคนเลย
บ้านนี่มันเป็นงานฐานะของเฮาอยู่แล้ว ตูดตั้งแต่บ้านในดอน
บุญช่วงเรือปากเซ่นี่ นานๆทีเนาะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง นี่แหละทีมงานกันเนาะ
จากแนนแฟนก็ยังเห็นใจ
ลืมลงคลิปเอาบักซุกมาขึ้นนี่
มอบให้สิทธิ์มาลายฝากมาเพียงของค
มาเลยเอาลงเลยแบบว่าคลิปก็บ่ได้เปิดแล้วก็บ่ได้โจ๊กมาขึ้นในโลกเลย
น นักไปไผเบาจองได้มาเป็นนักร้อง
ลงเลย
ฟังอะไร
น้องสาวเบาสายได้ยังไงไปสู่เวทีการหมดแม่ตาแฟน
นี่ทุกคน ข้าวปุ้นเนาะ
แล้วเห็ด
ทางแดนที่ดูน้อง
ก้อย ก้อยเด้อ
และหลุดลอยไปสู่สดสอง
ก้อย ให้กินเด้อ
ก้อยยัง
เสียงนั้นทำใจอยู่บ่ลืมคุณพี่
ก้อยชิ้นงัวกับตบ
ก้อยชิ้นงัวกับต้ม
น้อง ไปไทยสมอง
กินข้าวปุ้นกับอะไรแหละ
เป็นนักร้องเก่าของแฟนแฟนลูกที่ใจทุกคน
ทุกคน
อย่าเบื่อสามเด้อเสียง
เดี๋ยวให้ FC เบิ่งน้ำเยื่อข้าวปุ้นเนาะ
น้อ
สาตีบได้นี่กับน้องปลานี่เห็ดนี่เนาะแม่นบ่
เข้ามาจาง
เป็นจะเสีย
โอ้เป็นแต่แสบอยู่เลยแหละพี่น้อง
ตอนไหนเนาะ
เออ
ตักไว้ให้และตอนค่ะ
โอ้
บอ
ใจอะไร
โอ้
หน่อยแม่ตอน
สู้จักขวางแต่สาตีบตักมาให้พี่น้องเลย
อยากตอนเบิดปลามันทุกแล้วค่ะ
นี่
เป็นอันโคตรใหญ่เลยเนาะ
ซุ่มมึงที่ผ้าอัน
ยอมรับว่าที่ผ่านมาทั้งเลือดตาเอามา
ส่วนมันเหนือมันอาจจะ มันจะบ่มาบ่โทษใส่มันใหม่ติ
เป็นเงิน น้ำตาไหลสนอนทุกคืน
นี่ทุกคน
เวลาตื่นจากอยู่ใส่นอนใส
อันนี้เจ้าของเฮือนเด้อทุกคนนี่ สาวพรเนาะ สบายดีสบายดี
ยอม บอกใจตัวเองตอบที่งานทางเพลงมือเป็น
โถ มาตูดเฮือนเพิ่นแล้วมื้อนี้
ใจ
ไม่นะ
ไปต่างแดนแฟน
แม่นบ่
ใจมอบไปสิมาลายเบอร์มาเป็นของตัว
ไปส่งเกี่ยวกับ
จากวัน
เสียง
สมว่าเราจองได้มาเป็นนักร้องไป
เบาแบบธรรมะแบบว่าไปผ่าเสียงอะนะ
แม่นบ่
ทองทาย
คนบอกคนมาสองคนคนบอกคอยคนว่า
ได้ยังไงไปสู่เวทีตาความจากแฟ
อันนี้นี่ ป้าโถ
นต่างแดนดูน้อง
ไอ้แล้วหอนเฮียน แล้วเก่งแบบพวกอันนั้น
และหลุดลอยไปถึงสุดขอบเสียงนั้นทำใจอยู่บ่ลืมคุณ
ธรรมะ <laughs> เฮียนเก่งแบบไร
แล้วเปิดส่องยังตะกี้กันนะ YouTube แล้วเห็น
พี่น้องไปไกลไทยสมอง
โอ
เป็นนักร้อง้เก่าเหงาแฟนแฟนน้องใจ
แล้วมีซอง
เอ
หมด
อ
แล้วเห็นส่องขายตะกี้หัน
อย่าเบื่อฟัง
ป้าโถ
เด้อเสียงน้อง
ชื่อช่องยังไงเนี่ยช่อง
จากว่าเลยครับ
สาวพรเนี่ยนะ
เอาลงบอลบอกลงบอลไม่ต้องบอกเรื่องพ่อค่ะ
<laughs>
คือหลายตี
ยังไงลัด
เด้
คือหลายตีเลย
สองคน
เอ้ยมันเหลือจากตอนละบาทหนึ่งเหรอ
เสียงเพิ่นกับธรรมดาเด้อเพิ่นมาเด้อธรรมดาเด้อ เด้อ มีนักร้องไฟซ่าเด้อมาจากปากซองเขาเพลงไฟยิ่งแล้วบางนี่ฮะแล้วสิมอบให้ไฟยิ่งได้เด้อเมื่อไฟไฟสสิต่ออยู่บ่จะเพลงเนาะ
นี่ทุกคน มา เสียงอาจสิบนๆแน่เนาะเพราะว่า
เอาไฟซ่าได้บ่
ผู้ใหญ่เพิ่นกินเบียร์เนาะ
แล้วขอสายหูสายใจมาสั่นแล้วสิบอกให้ทั้ง นักร้องทั้ง สายหูสายใจเพิ่นมา
ทุกคนอาริตาก็เดินทางครับ
เสียงแพ้เพิ่นเด้อเพิ่นเด้อเพิ่นเพลงหากินเด้อเพิ่นว่าเพลงหากินเพลงนี้
สวรรค์แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่น
เออ
ไปใส่กับบ่ป้าหรอกเพิ่น
มีงาน
เอ
ว่า
อแม่นแม่น
เซ็นสัญญากับหานคำพอใจมีแต่ว่าวันที่ 20เพิ่นว่าวันที่21
ไปเพราะอะไรจะข้ามมือน้ำมันมากกับเพลงนี้แนวสั่นเพลงหากิน
22อันสิแม่นบุญบ้านเพิ่น
สองสาม
เออ 22 23เพิ่นบอกให้เพิ่นไปเรียน
ไปอีกวะ บุญช่วงเรืออีกเนาะ
เสียหมอไอ้เพิ่นได้สายหูสายใจ
ฟังเบิ่งคือกันแหละ
สาวอลิตาครับพี่น้องเพิ่นชวนไปบุญช่วงเรืออยู่
ว่าซั่น พิธีกรคันบ่จับไม่ก็บ่ได้บ่เว้าก็บ่ได้เว้าก็สิบ่ให้นักร้องคือเก่าหั่นล่ะ
วันที่ 22
เดี๋ยวสิมาสิมึงนะพี่น้อง
เอาซีมก่อนเนาะ นี่
อดีหลังยังเหมือนหอ
จางหน่อยหนึงเหรอ
แบบ
<laughs> โอ
ที่งอเมื่อแล้วผู้ เก่า
มาเติมอันนั้นเอาเนาะ
แซ่บแล้วเติมน้ำปลา
เสียงบาลาลูกสมัยมาลาไทย
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ลำ
แสบแสบแส
คุณพ่อแม่ลูกมาพูดสายหู
บ
คือสายใจ
น้องปลาเฮ็ดหยังซะ
ทุกคนให้ห่วงคนลำดูแล
เฮ็ดเวียก
ไว้
โอ้
ใหญ่ขึ้นมายังหูกตัญญู
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ลูกที่รัก
ตอนนี้เข้ามาคั่วเนาะ
เด้อซ้ำเอาซ้ำนี่สิบอก
นึกว่าน้องปลาน้อย
ทั้ง
ปลานี่ไปไสเนาะที่แท้ มาคั่วกินอยู่นี่เนาะทุกคนเพิ่นมาเฮ็ดอัน
โอ้ยเนาะ พายุใหญ่ข่อยสามารถเปิดเพลง
ก่อย
นี่บ้างคะบัว
ป้าเฮ็ดเองเลยเนาะ
เอาไปหันแน่ก็ได้ว่ามันเบิกเบิกแล้วนี่ฮะ โอ้หันอยู่ ฮะ นี่มองไปทั้งลูกตัวเลยแล้วแบบนี้เด้อ
สาวๆกำลังเฮ็ดแนวกินไปสู่แขกเนาะพี่น้อง
เออ
สู่ทีมงานเฮาที่มาเด่นนำ
ถือมาเพิ่นหน่อยล้านนึงมันถือมาเนี่ย
ฮะ หัวเลย
เสียงแค้นเล่าพนะ
บ่กินดิบ นี่แหละทุกคน ส่วน สาวพ่อเลย
แล้วเสียงเตือน
เฮ็ดหยังเนาะ
แฟนเพลง
ปิ้งซีนเนาะทุกคน
ดังมาแต่ อีสานลาวทั่วถิ่นฐา
ปิ้งซีนซ้ำล่าสู่แขกกินแน่นี่
นกลางแคว้นลาวเสียงแคนลาว้ดังก้องกลางวาน
สาวพรทุกคนเอ ย ปีที่สองเนี่ยเนาะที่บ่ได้มากันไปเนาะ
เสียงขับลำแต่เหนือถึงใต้
แน่
เอาแคนใส่เที่ยวกองประสานเสียงเดือนแจ้งดอกจำปาบานเอาพากันเป่ากันเกี่ยวสาว
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
โอ้แคนลาน
ตอนนี้สามสาวเพิ่นกำลัง
เนื้อลูกแคน ประสานเสียงกัน
เฮ็ดแนวกินเนาะทุกคน
เนื้อลูกแคนประสานเสียง
แต่งกินไปสู่แขก คือทีมงานที่เฮามานี่แหละเนาะ
กัน
เสียงเพลงอาจจะดังแน่ทุกคนเลยอาจจะบ่ได้ยิน
โอ้แคนลาวเป่ามาได้ได้เชิญมวนเหลือเกินของคนลาวให้ฮักยินเสียงแคนสิน้อยใจละให้หันตา
หมู่คู่เลยหมู่คู่อันนั้น บ่มีไผมาเนาะมีแต่พวกเจ้าสามคนเลยเนาะ
เอาแคนลาว
ทุกคน สาวเตรียมกำลังตักต้มเนาะทุกคน
เอาโฮมเผ่าลาวหลายชนเผ่า
<laughs> พ่อไปไพ่ตอนเดียวเลยนะ <laughs> นี่ทุกคน โอ้ยสามสาวเนาะแต่งกินทุกคนเลย
ขอบคุณครับเด้อทางแม่ใจเดียวหน่อยพระนางเลย
12 โมง แล้วมันเลยไปใช้เลยเนาะเฮ็ดแต่อยู่ในครัวนี่เนาะ
ครับครับโคตรเด้อทางเบาไส้เนาะ
ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้องนะ งานบุญเนาะ
อ่ะ กระจกไปเลยเนาะหนึ่งเพลงเนาะ อ่ะและสมมติไปได้ทั้งในของไฟซ้ายเพื่อนได้เด้อบัดนี้เด้อ บัสสีบอกมันเบาบ่ทันบางอย่างนี่อ่ะ สมมติทั้งในของมาจากสระสมบูรณ์ทั้งสาวนี่
บรรยากาศก็ เสียงดังเนี่ยทุกคนเลย อาจจะเบากว่าไหนเงี้ย ได้แล้วอันนั้นจบเนาะ แต่เนาะ <laughs> ถือไปเลยวะเนี่ยหรือจะให้คอยถือไป ไปเลยไปเลย
นะคะ แล้วอยู่หน้าข่าว
อยู่นะคะเมื่อ บ้านมาหอดเวกับบ้านเดียวกันนั่นนี่
คอยเป็นพี่น้องกับลุงน้อย
โอ้
ต้นนั้น จะจ้างว่าแม่เป็นไผ คนอยู่บ้าน มันจะนะคะ รู้จะต้องเมื่อแล้วนอนนี่
มาพี่น้อง
เอาลูกพ่องก็เมื่อ
มาเด่นบุญเนาะทุกคน
บ่ได้นอนนี่บ่
ตอนนี้
ใส่
เดี๋ยวสิชิมต้มก่อน
อันนี้การห้องมาจากสระสมบูรณ์เนาะ
ให้อยู่
มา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 อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่
ประกาศหาน้องห้องยิงเลยเด้อมาสาวปากค้าถึงมา มาจากปากซองสั่น ผมไม่
จะจ้าง
ได้หรอก
จะจ้างแม่
ป้าใหญ่ใจดีเขาเองเลยแล้ว
แม่ขอยังจะจักบ่
เออของใคร
กับว่าเป็นผู้ใดหรอกกับป้าเองเนี่ย
เอาก็มีเงิน
อ๋อ
เอาอยู่ดีมีแห้ง
ไม่ใช่กันนะ
ไหน
แม่นนั่นแหละ
บ่ต้องไปขอยังไงหรอกลูก
โดยโดย
ให้อยู่ดีมีแห้ง
โดย
เสียมากไม่
จะขอน้ำผู้เฒ่าผู้แก่เราจะต้องตอบว่าให้อยู่ดีมีแห้งเออ
แค่เรื่องเวลาตอนแรก
โดยโดย
ป้าเรื่องสั่น
มาพี่น้อง
แม่ทุก
เจ้าหน้าที่ดัดจีไปห้องเพลงให้เบิ่งแล้วทุกคน ซอยเป็นเมากัน
ก่อนจะได้ตาไปนั้น
ได้ป่าวบ่ จะเอิญไหนไปร้องเพลงล่ะ ไปแม่
ไปของ
ไปสิพาไป
ไปห้องไป
ไปสิไปเป็นหมู่ไหม
เอาเถอะละ
ลุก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 
เอายอมเพื่อนเนาะวันนี้ว่ายอมเพื่อนเนาะ
เดี๋ยวจะพาเวลาไปห้องเพลงมาจะถ่ายให้มา
ที่จะบอกนะตอนนี้ เพื่อน
ตายไปจ้าง
สาวปากทาง ในโอกาสน้องในวงการนี่
จังหน่อยเนาะ
ขอเริ่มไหมเริ่มไหม
ก็จะไปหอเวท
เริ่มไหม
ตื่นเต้นแหละ
หัวใจกันกูก
คือกันเลยแหละ ไปทุกคนมวนๆน้ำกันเด้อมื้อนี้
มายี่
แม่ตัวแม่ตัว
คน
เพื่อ
อาหารมื้อนี้
นี่ดู
กระยายซ้ำนี่ก็ได้อยู่
นี่
แต่ละ
แล้วคอยที่นี่
อีอย่างอีเรื่องนะหาอยู่แล้วก็ซุบเสื้อออก
แม่ท้องบ่มีลูก
สาวตีบมาเลยทุกคนเลย
นี่แกพูดอยู่ อาซิมองให้ไหมน้องของไฟซ่าเนี่ยเนาะเนี่ย
ดีใจไว้ถ่าเลยจะมอนใจแล้วลูก
ที่เราซิมอง
<coughs> น้องปลากำลังออกแต่ขั้วเนาะทุกคนเนาะ
ทำพิธีกร
ล่างถ้วยเบิ้ลมือเบิ้ลเว้น สองสาวเพิ่น
เนี่ยหามันมา
อย่ามาอย่ามา
ผ่านยังไงล่ะ
เอายังแหละ ฮะไปห้องเพลงเหรอ
ขาผมมา
ไปทุกคนเดี๋ยวมาหน่อยพาเอื่อยรัดไปห้องเพลงก่อน
ได้ อันนี้มาแล้วเดือนที่สอง
อันนี้คือสาวๆเนาะทุกคนตอนนี้เพิ่น เดี๋ยวเบียกในครัวแล้วพี่น้องก็มานั่งเด่นอยู่จังซี่เนาะ มีแต่สาวโสดแต่ว่าเบิ้ลนี่ เป๊บ โสดเบิ้ลนี่แต่ว่าผู้สาวนี่เด้อ
สามเลยน้อง
สามเอ้ยน้องเด้อทุกคนแต่สาวโสดเนาะ
โสดแล้วนี่
ผู้ใดเอื้อยผู้ใดน้อง
โสด ทางกลางโสดทางกลางบ่โสด
ภาคกลางบ่โสดอีกแล้ว
อันนี้โสดจะเก่าใช่ไหมบ่โสดเดี๋ยวเขามาถาม
เจ้าของเรือนมันก็ สาวพรเนาะทุกคน
50 ล้านข้าวบาทหนึ่ง โอ้ยเอาแล้วข้ามบาทหนึ่งแพง
คือจะว่าพัน5 บาทได้จะว่าตอนนั้น
เอาบ่ เท่าไหร่ ข้าวบาทหนึ่งก็50 ล้านเอาบ่ บ่เอา
ตายบาท
มาน้อยมาเอาแล้ว50 บาท 2 บาท 2 บาท
แล้วยังไงข้าม2 บาท นี่ทุกคนเลย มันม่วนนำกันเด้อมื้อนี้ มากันซ้ำนี่นะเอาเวลาไปใช้ไปร้องเพลงผู้เดียวแล้วอาจารย์เนาะ ไปเข้าห้องน้ำเลย มาต้องขอบใจเจ้าภาพเนาะมื้อนี้เอา เบิดอยู่ดีมีแห้ง
ค่ะ
เบิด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 
คนในเล่ของว่า
ไปทุกคน ตอนนี้เราก็มาเด่นอยู่เฮือนเนาะ มากินข้าวปุ้นอยู่เฮือนสาวพรเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพอกันมื้อแลงนี่ว่าพวกเฮาสิได้ไปไสแหน่ พอสิพากันไปเล่นแคมป์คองอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ยังบ่ทันได้เมือเนาะ ไปเล่นแคมป์คองก่อน แล้วก็มื้ออื่นเช้าน่าจะได้กลับ หรือว่าก็ตอนแลง กลับมื้ออื่นคือกันนะวะ เออ กลับพร้อมกันเลยเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ ขอบใจเจ้าภาพเด้อมื้อนี้เด้อ สาวพรเนาะทุกคน
เนี่ยก็
<laughs> ไปทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
ได้ยินเสียง